วันนี้เราจะทำห่อหมกปลากระป๋อง เริ่มเลยนำปลากระป๋องใส่ภาชนะ ยีปลากระป๋องให้ละเอียด เนื้อปลาละเอียดได้ที่แล้ว ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไป ตอกไข่ใส่ลงไป ใส่น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อย ผงปรุงรสนิดหน่อย กะทิ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตั้งหม้อ ต่อไปทำน้ำกะทิเอาไว้ราดหน้าห่อหมกนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป ใส่แป้งข้าวเจ้านิดหน่อย คนแป้งข้าวเจ้ากับกะทิด้วยไฟอ่อนนะคะ ตัวกะทิได้ที่แล้ว พักไว้นะคะ เอาไว้ราดหน้าห่อหมก นำกะหล่ำปีซอยที่เราลวกน้ำเอาไว้ เอามาใส่ภาชนะที่เราจะนึ่งห่อหมกกันเลยค่ะ นำห่อหมกปลากระป๋องที่เราเตรียมไว้ ใส่ภาชนะเลยค่ะ นำไปนึ่งในน้ำเดือดให้สุก ห่อหมกสุกดีแล้ว หยอดหน้าด้วยกะทิที่เราเตรียมไว้ โรยด้วยใบมะกรูดซอย พริกชี้ฟ้าหั่น เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยอร่อย